เวียบเวียบ
โหล ฮัลโหลหลุยกัน หลุย หลุยจ๋า
เอา
จะซ่อนหาโทรศัพท์หาเจอเอาไป
เอาเต้น
เดี๋ยวอย่ากลัวน้องเต้นก่อน
เดินนางเดือเดินเดินนางเดือ
อ่ะเดินนั่งเดือก่อน
เดิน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 นางเดือเดินนางเดือเดินเดินนางเดือตึงตึงตึงเอาแจงหัว
เนี่ยทำเนี่ย ไหนเนี่ย
ผู้ชายลม เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเลย
อีลมเลยป่ะ อืมตี ตีมัน เออตี ตี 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 ตีเต้นขวบมันกบเลย
น้องเป็นอิสระแล้วเอาไปเลย
โอ้ ย
โทรศัพท์ตับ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 
อะตุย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 
ช้า
ได้เวลาไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ตุยตุยมาหนุ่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 ยหัวยองมาหนุ่ยหัวยอง
ใครวิดีโอวะ
หัวยองมาหนุ่ยมาหนุ่ยหัวยองหัวยองมาหนุ่ย
ช้าจ๋า
เออทรงผมเนี่ยสุดยอดเลย
เฮ็ดคือไอเดียไป เต้นเต้น
ทรงผมสุดยอดเลยนะครับ
อ่ะเต้นเต้นเต้น
ทรงผมเหมือนลังไก่เลยนะครับ
ไอเดียพาเต้นนะเห็นบ่นะไอเดียพาเต้น
จะอาจจะท่าอยู่เดียวเนาะ
หัวหยองเออหัวหยองไปห้องข้างไกล หัวหยองไปห้องข้างไกลเออ
สวยใครสวย ใครสวย
แม่ไก่ไข่ไข่หัวหยองหัวหยองห้องข้าง
ใครสวยยกมือขึ้น
ใครสวยคะ
ไกลแม่ไข่
ใครหัวหยิกยกมือขึ้น
ไปไข่ใส่หัวหยอง
บ่ยอมรับในตัวของบ่ดีเลย
เออ
ใครผอมยกมือขึ้น
ตีนดำ
ลุกลุกลุกขึ้นเต้นในพี่เดียเลย
บ๊ายบาย
เต้นเต้น
อ่ะเต้นลุกขึ้น
เต้น
ฮัลโหลโลพ่อรวยจ้า
เต้น
ฮัลโหลพ่อรวยจ้า ฮัลโหลจ้าบ่ต้องไปนะเขาเลยเดีย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ถึง